บุคคลธรรมดาที่ทำการเทรดหรือลงทุนจำเป็นจะต้องมีคู่สัญญาเสมอ ส่วนใหญ่แล้ว คู่สัญญานี้จะเป็นบริษัทอย่างโบรกเกอร์ ธนาคาร หรือตลาด หลักๆ แล้วโบรกเกอร์แตกต่างจากธนาคาร เพราะโบรกเกอร์ให้บริการเฉพาะด้านมากกว่าโดยไม่ต้องจัดการกับเงินสดที่จับต้องได้ โบรกเกอร์มีหลายประเภท โดยแบ่งตามการให้บริการเครื่องมือทางการเงินต่างๆ และรูปแบบธุรกิจที่แตกต่างกัน แต่มีลักษณะที่เหมือนกันคือ หน้าที่ในการเป็นคู่สัญญาในการซื้อขาย โบรกเกอร์ CFD ส่วนใหญ่ในปัจจุบัน มีรายได้หลักมาจาก spread ซึ่งเป็นส่วนต่างของราคาซื้อและราคาขาย อย่างไรก็ตาม บัญชีบางประเภท อาจมีการคิดค่าคอมมิชชั่นแทน spread หากไม่มีการคิดค่า spread หรือมี spread ที่ต่ำมากๆ เดิมที รูปแบบธุรกิจของโบรกเกอร์มี 2 ประเภทหลักด้วยกัน คือการประมวลผลโดยตรง straight through processing หรือ STP หรือที่เรียกว่าการซื้อขายกับตลาดโดยตรง และการสร้างสภาพคล่อง โบรกเกอร์ประเภท STP ไม่ได้สร้างสภาพคล่องด้วยตนเอง แต่โบรกเกอร์ STP จะต้องอาศัยผู้ดูแลสภาพคล่อง ผู้ให้บริการสภาพคล่องหลายราย เป็นผู้ดูแลสภาพคล่อง และที่ระดับบนสุดของระบบธนาคารรายใหญ่ต่างๆ ล้วนเป็นผู้ดูแลสภาพคล่อง แต่ไม่ใช่ผู้ดูแลลูกค้ารายย่อยโดยตรง STP ทำให้เทรดเดอร์เชื่อถือและไว้วางใจ อย่างไรก็ตาม การดำเนินธุรกิจรูปแบบนี้มาพร้อมกับต้นทุนการเทรดที่สูงขึ้น ในกรณีส่วนใหญ่ เนื่องจากทุกบริษัทในระบบ ตั้งแต่ลูกค้าไปจนถึงผู้ดูแลสภาพคล่องชั้นนำ ต้องหารายได้โดยการคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจาก spread เริ่มต้นของผู้ดูแลสภาพคล่องที่อยู่ระดับบน ส่วนผู้ดูแลสภาพคล่องจะสร้างสภาพคล่องด้วยตนเอง หากมีการจัดสรรอย่างเหมาะสม การดำเนินการคำสั่งซื้อขายกับผู้ดูแลสภาพคล่อง จะน่าเชื่อถือมากกว่าโบรกเกอร์ประเภท STP ยิ่งไปกว่านั้น ผู้ดูแลสภาพคล่องยังสามารถมอบ spread ที่ต่ำกว่าโบรกเกอร์ประเภท STP อย่างมาก เนื่องจากไม่จำเป็นต้องคิดค่า spread ภายนอกเพิ่มเติม ในส่วนที่ต้องจ่ายแก่ผู้ให้บริการสภาพคล่อง อย่างไรก็ตาม ผู้ดูแลสภาพคล่องที่ไม่ซื่อสัตย์จะพยายามหาเงินจากการขาดทุนของลูกค้า โบรกเกอร์เหล่านี้อาจยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงคำสั่งซื้อขายของลูกค้า โดยให้ลูกค้ามีกำไรลดลงหรือขาดทุนมากขึ้น โบรกเกอร์ดังกล่าว อาจมอบ spread ที่ต่ำกว่าปกติ และมีรีวิวทางออนไลน์ที่ไม่ดี บ่อยครั้งมักเป็นโบรกเกอร์รายเล็ก และไม่ได้รับการกำกับดูแลเพียงพอ จริยธรรมและความซื่อสัตย์เป็นค่านิยมหลักที่สำคัญที่สุดของ Exness เราเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่าหากดำเนินการอย่างถูกต้อง การสร้างสภาพคล่องจะเป็นโมเดลที่ดีที่สุดสำหรับเทรดเดอร์และโบรกเกอร์ ค่านิยมเหล่านี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนจากคุณสมบัติและเงื่อนไขต่างๆ ที่ Exness ให้บริการเช่น คำสั่ง Stop Out ของราคากลาง การควบคุมยอด balance ติดลบ กฎระดับช่องว่างระหว่างราคา การถอนเงินทันที และอีกมากมาย โบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือยังคำนึงถึงกฎเกณฑ์อย่างจริงจังด้วย ผู้กำหนดดูแลจะบังคับใช้มาตรฐานต่างๆ กับโบรกเกอร์ เช่น การโฆษณาบริการที่นำเสนออย่างถูกต้อง การสำรองเงินทุน การป้องกันการฟอกเงิน และอีกมากมาย ภายในกลุ่มบริษัทใต้แบรนด์ Exness มีบริษัท 7 แห่งได้รับการกำกับดูแล โดยมี 3 แห่งให้บริการแก่ลูกค้ารายย่อย